สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY และวันนี้วันที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ ผมจะพามาพบกับแอมป์จิ๋วบอร์ดดำตัวแรงที่สุดตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Wuzhi นั่นก็คือ Wuzhi รุ่น ZK-AS21 ให้กำลังขับรวมสูงสุด 790 วัตต์ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าใช้แหล่งจ่ายไฟต่ำๆเพียงแค่ 12 โวลต์ หลังคาบ้านก็สั่นสะเทือนอย่างกับแผ่นดินไหวแล้วล่ะครับ ก่อนอื่นนะเรามาแกะดูสินค้าข้างในกันก่อนครับ ผมสั่งแอมป์จิ๋วตัวนี้นะมาจาก Lazada ราคาก็ประมาณ 1,400 กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ ภายใน 1 กล่องนะก็จะประกอบไปด้วยถุง 3 ถุง ถุงที่1นะก็จะเป็นพวกน็อตยึดแผ่นเพลท ถุงที่2ก็จะเป็นพวกไขควงปุ่ม volume ต่างๆ ถุงที่3ก็จะเป็นตัวบอร์ดครับ ที่ตัวบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบอร์ดที่พัฒนาความแรงต่อยอดมาจาก Wuzhi HT21 เพิ่มขึ้นไปครับ ตัวนั้นนะจะให้กำลังขับรวมประมาณ 540 วัตต์ แต่ตัวนี้นะกำลังวัตต์รวมเนี่ยเกือบ 800 วัตต์เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูชิป IC ขยายข้างในกันครับ โดยผมจะถอด Heatsink Infinity นะออกมาซะก่อนครับ พอถอด Heatsink ออกมาก็จะเจอกับ IC 2 ตัว แต่ตรง Heatsink เขาจะใช้เป็นแผ่นซิลิโคนแผ่นใหญ่ 1 แผ่นนะครับ แต่แตะแล้วมันก็ไม่ได้เลอะมือด้วยครับ ถือว่าเจ๋งดีฮะ บนตัว IC ข้างบนก็จะมีโลหะโผล่เอาไว้แนบกับ Heatsink เพื่อให้มันนะระบายความร้อน และเขานะก็จะใช้เป็น IC เบอร์ 3251 IC เบอร์นี้คุ้นๆไหมฮะ ใช่แล้วล่ะครับ IC เบอร์นี้มันอยู่ในแอมป์จิ๋วค่าย Sinji Cine Audio รุ่น XYS 350S ซึ่งหลายๆท่านก็บ่นมาว่าเสียงซับวูฟเฟอร์เจ้านี้นะค่อนข้างที่จะน่าผิดหวัง ก็คือมันจะดังเบาไปนิดนึง แต่ทางค่าย Wuzhi เขาก็ใช้ IC ขยายเบอร์เดียวกันนี่แหละครับ ซึ่งเขาน่าจะเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้อยู่พอสมควร เขาก็เลยใช้เวลาพัฒนาอยู่นานจนเขามั่นใจและก็ปล่อยสินค้าออกมาขายที่หลังเพื่อน ซึ่ง IC ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทบทวนให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำลังขับสูงสุดซ้ายขวาที่ 4 โอห์ม ได้ข้างละ 220 วัตต์ และกำลังขับโมโนซับวูฟเฟอร์ 2 โอห์ม อยู่ที่ 350 วัตต์ รวมกันก็เป็น 790 วัตต์ และ IC ตัวนี้มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบครับ เช่น 1. กินพลังงานต่ำ 2. ให้ประสิทธิภาพที่สูง 3. มีระบบป้องกัน IC ไหม้ 4. ป้องกันกระแสเกินพิกัดเพื่อไม่ให้ตัวมันเองไหม้นะ และป้องกันลำโพงขาดอีกด้วยครับ ลักษณะภายนอกปุ่ม volume ปรับเสียงทั้งหมดอยู่ในตำแหน่งเดิมกับตัวก่อนหน้านี้ แต่ระยะห่างของ volume AS21 รู้สึกว่ามันจะกว้างกว่า HT21 เพราะฉะนั้นงานลำโพงบลูทูธแผ่นเพจเดิมน่าจะใช้งานไม่ได้ครับ และก็จะย้ายโหมด USB ไปไว้ข้างหลังครับ ส่วน IC Op Amp ทางฝั่ง Pre-Tone นั้นก็ยังใช้เป็น IC 5532 ซึ่ง IC 5532 ก็ให้ปลายแหลมเนี่ยใสกุ้งกลิ้งนะตามแบบฉบับของเขา ส่วนบลูทูธรับสัญญาณก็ยังเป็น IC ตัวเดิมครับ ด้านหน้าขวาสุดก็จะเป็นปุ่ม All in One เหมือนเดิม ซ้ายขวาก็จะเป็นเร่งลดเสียง กดตรงกลางก็จะเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลง ดันขวา 2 ทีก็จะเป็นการเลื่อนเพลง ดันซ้าย 2 ทีก็จะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้านี้ ส่วน volume เร่งลดเสียง main หลัก ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดในตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนอื่นๆแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้เลยครับ แต่ก็จะมีตรงนี้นะเป็นส่วนที่ผมชอบ ก็คือตรง Socket Input ไฟเลี้ยงเนี่ย มันไม่ต้องใช้ตัวผู้ตัวเมียมาจุ๊บกัน เราสามารถที่จะขันน็อตปากแบน เอาสายไฟมาเสียบ แล้วก็ขันให้มันแน่นๆที่ตัวเครื่องได้เลยครับ และตรงนี้ก็จะเป็น C สำรองไฟขนาด 4,700 ไมโคร 50 โวลต์ 2 ตัว และก็มีชุด low pass เขาใช้ C กับ L ตัวใหญ่เพิ่มเข้ามาประกบ Channel ใคร Channel มัน ตรงนี้ถือว่าดีครับ เรามาดูแผ่นเพจหน้าหลังกันบ้างครับ เขาเขียนอะไรไว้บ้าง ก็จะเป็นชื่อรุ่น ขนาดไฟเลี้ยง 12-38 โวลต์ แต่กระแสเขาขอ standby เอาไว้ที่ 10 แอมป์ บลูทูธก็จะเป็นเวอร์ชัน5.1 ฟังก์ชัน Input ก็จะมีบลูทูธ AUX และก็ USB เป็นแอมป์ประเภท 2.1 และสำหรับนัก DIY ก็จะมีจุดปรับแรงดันเกณฑ์ขยายนะ สามารถ Modify ได้ด้วยครับ ในวงจรก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ ชุดสเตอริโอซ้ายขวาก็สามารถขับได้ตั้งแต่ 3 โอห์มถึง 8 โอห์ม และก็ขับซับลงต่ำได้ที่ 2 โอห์มจนถึง 8 โอห์ม แผ่นเพจด้านหน้าตรงเส้นขอบก็จะโค้งมนดู modern และก็ดูทันสมัยมากขึ้นครับ เรามาทดสอบฟังเสียงกันดีกว่าครับ โดยอุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีซับวูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้ว 2 โอห์ม 1 ตัว ลำโพงสเตอริโอ 4 โอห์ม 1 คู่ เราก็จะจับสายไฟทั้งหมดนะมาต่อมาขันน็อตให้มันเรียบร้อยครับ แล้วผมก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟนะเป็น switching 12 โวลต์ 30 แอมป์มาต่อทดลองในครั้งนี้ครับ โดยที่จะมีตัววัดแรงดันตัวเล็กๆติดไว้ด้วยครับ และแรงดันนี้ก็จะเป็นแรงดันขั้นต่ำที่แอมป์จิ๋วตัวนี้สามารถที่จะทำงานได้ เราลองมาเปิดเครื่องกันเลยครับ เปิดเครื่องปุ๊บก็สังเกตว่าพัดลมก็จะเริ่มหมุน แล้วก็เปิดบลูทูธที่มือถือ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อ Wuzhi Audio ได้เลยครับ ผมจะเริ่มเร่ง volume หลักอย่างเดียวก่อนนะครับ โดย volume อื่นๆผมจะปรับลงสุดให้หมดเสียก่อนครับ เนี่ยเสียงมันค่อนข้างแน่นเลยครับ ผมจะลองวัดกระแสดูก่อนนะ โดยที่ตอนนี้ผมจะเร่งแหลมครึ่งหนึ่ง แล้วก็เร่งเบสอีกครึ่งหนึ่งครับ สังเกตว่าแอมนะก็ยังกินกระแสไม่มากเท่าไหร่ครับ จะพีคสุดก็ประมาณ 1.3 1.4 แอมป์ ซึ่งฟังไปนะ พลังเสียงของมันก็ทำให้ตุ่มหนาวของผมเริ่มผุดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ ทีนี้ผมจะเร่งแหลมให้สุด และก็เพิ่มเบสดันขึ้นไปอีกจนสุดครับ กระแสขึ้นไปที่ 1.55 แล้วครับ ทีนี้มาฟังซับต่ำๆลึกๆกันครับ เนี่ยกินกระแสไปที่ 2 แอมป์กว่าๆ แอมป์ตัวนี้ถือว่าขับซับออกครับ กำลังขับนี่เหลือๆเลยครับ เนี่ยกินไฟไปที่ 2.9 แอมป์แล้วครับ ถ้าผมจะเพิ่มความถี่ซับให้มันเพิ่มขึ้น กระแสมันจะดันขึ้นไปอีกแน่นอนครับ ทะลุไปที่ 3 แอมป์แล้วครับ เพื่อนๆดูแอมป์จิ๋วตัวนี้นะ มันนวดดอกซับของผมสิครับ แล้วก็มาดูความแรงของลมกันบ้างครับ ผมจะลองเร่งวอลลุ่มขึ้นไปอีกนะครับ ในระดับที่หลังคาบ้านของผมเนี่ยเริ่มสั่นสะเทือน เนี่ยกระแสพีคสูงสุดถึง 4.7 แอมป์เลยทีเดียวครับ ส่วนเพลงที่เบสลึกๆนะมันก็กระพือใหญ่เลยครับ นี่ผมใช้แรงดันเพียงแค่ 12 โวลต์เองนะ ขับซับออกจริงๆครับ ผมเบื่อ 12 โวลต์แล้วครับ ทีนี้นะผมจะลองเพิ่มแรงดัน แล้วก็ใส่ step up ปรับไฟเพิ่มไปที่ 21 โวลต์ แล้วก็เร่ง volume โหดๆดูครับ นี่ฮะมันก็ยังสามารถทำงานได้ดีอยู่ครับ กระแสพุ่งไปถึง 4 แอมป์ และตัวอย่างสุดท้ายของผมนะ ผมจะปรับไฟไปที่ 28 โวลต์ แล้วก็เร่ง volume เกือบสุดเลยนะครับ สังเกตว่านะ กระแสมัน peak ดึงไปใช้ถึง 7.6 แอมป์เลยทีเดียวครับ นี่ขนาด 28 โวลต์นะครับเนี่ย สรุปว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้นะ นอกจากมันจะแรงแล้ว เราป้อนไฟสำรองไปให้มันเท่าไหร่นะ มันก็กินอร่อยเหลือรับประทานจริงๆครับ กลายเป็น step up ของผมเองนะ กระแสเนี่ยไม่พอจ่าย เกือบจะทำให้มันพังเลยทีเดียวครับ
รับเลยนะ
สำหรับแอมป์จิ๋วตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ อยากให้เพื่อนๆนะมาลองสัมผัส มาลองพิสูจน์นะขนลุกแบบเดียวกับผมนะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ผมคาดว่าเร็วๆนี้น่าจะเป็นสินค้าที่ขายดีเบอร์ต้นๆของค่ายเขาอย่างแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังมองหาแอมป์จิ๋วตัวนี้อยู่ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูสินค้าของแท้นะจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ